เอาละครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพากย์แมตช์สำคัญครับ เป็นแมตช์ที่ลูกเพจ KK vs กับลูกเพจใจร้าวครับ ข้อกำหนดคือถ้า KK ชนะ ใจร้าวห้ามเล่น mage 1อาทิตย์เต็ม แต่ถ้า KK แพ้ครับ KK ห้ามเล่น carry 1อาทิตย์เต็มครับผม
โอ้ย
พี่เราไม่มีจับแต่ว่าโอ้พี่ไม้โลอยู่
ชิบหายละโทษว่ะ เชี่ยอันนี้ผมคอพลาดว่ะ
ไอ้เชี่ยเละเทะ
stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมมีของดีมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักด้วยนั่นก็คือเกม Epic War Throne นั่นเองก็เป็นเกมวางแผนการรบแนว3ก๊กนะครับผมที่เป็นเกมมือถือนะผมนะและก็สามารถเล่นบน Emulator หรือก็คือบนคอมได้นั่นเองนะผมนะพอบอกว่าเกม3ก๊กปุ๊บ ก็เรียกว่าการันตีเนื้อเรื่องดีภาพสวยอย่างแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในเกมนะผมว่ามันจะแจ่มขนาดไหนกันนี่ครับทุกคนเปิดมาถึงปุ๊บเราก็เจอท่านแม่ทัพลิปโป้ก่อนทันทีดูดิทุกคน เนี่ย แล้วผมนะชอบลิปโป้มากทุกคนเพราะมันแบบแสดงถึงแบบความแข็งแกร่งแบบกูเนี่ยเก่งที่สุดในโลกนะผมนะแล้วที่พิเศษที่แจ๋วนะทุกคนคิดดูนะเกมวางแผนการรบมี skin ด้วยนี่ดู ว้าวโคตรเวอร์โคตรเฟี้ยวนะผมซึ่งระบบเกมเนี่ยผมก็จะเป็นการวางแผนการรบนะผมจัดเมืองจัดกองทัพเพื่อไปตีคนอื่นๆนะครับผมซึ่งมันแจ๋วตรงที่ว่ามันเป็นเซิร์ฟ global นะผมว่ารบกันทั่วทั้งเอเชียเลยนะผมก็คือแบบเจอกันเลยว่าแบบเอ้ยไทยแลนด์โนหนึ่งนะเว้ยเจอได้นะเว้ย ส่วนใครเนี่ยที่ไม่ชอบมีปัญหากับคนอื่นนะทุกคนก็สามารถเล่นในระบบเนื้อเรื่องได้นะผมก็อ้างอิงมาจาก3ก๊กเลยนะผมมีทั้งเล่าปีกวนอูลิปโป้จูล่งมีครบทุกตัวที่ทุกคนอยากได้นะผมคือมันจะเหมือนว่าเราเนี่ยเป็นแม่ทัพในการสั่งการกองทัพจริงๆนะทุกคนแล้วดูเอฟเฟกต์ที่โอ้โหเวอร์วังอลังการสวยมากนะผมฮะและยังไม่หมดแค่นั้นนะผมฮะเรายังได้รับบทเป็นเจ้าเมืองด้วยนะผมนั่นก็คือเราจะต้องสร้างเมืองนะผมขยับขยายสร้างแบบโรงฝึกนะครับผมฮะที่ทำนาขุดเหล็กขุดต้นไม้นะครับผมขยายเมืองให้ใหญ่ไปเรื่อยๆนะผมเพื่อโชว์ว่าเราเนี่ยคือแบบเมืองที่แจ๋วที่สุดและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเสี่ยงทายกาชาก็ต้องไม่พลาดกับการสุ่มกาชายังไงล่ะครับทุกคน เดี๋ยวผมสุ่มโชว์หนึ่งรอบนะผม อุ้ยปีตกว่ะทุกคนเอาว่ะเฮ้ยระดับ4ดาวด้วยนะผมเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ว่ะนี่เราก็จะได้แม่ทัพมานะครับผมนะเป็นไงเห็นแล้วน่าเล่นป่ะแล้วก็ยังไม่หมดนะทุกคนมันยังมีระบบกิลหรือระบบแคนด้วยนะผมสามารถยกกันไปทั้งกองทัพยกกันไปทั้งกิลแบบตีกิลชนกิลได้เลยนะใครที่ชอบการวางแผนการรบนะผมต้องอย่าพลาดเกมนี้แล้วยิ่งใครชอบเกม3ก๊กก็ยิ่งต้องห้ามพลาดเกมนี้เด็ดขาดนะผมสำหรับ Epic War Throne นะผมนะดาวน์โหลดที่ลิงก์ด้านล่างตรงแคปชั่นเลยนะครับผม และยังมีโค้ดแจกใต้ลิงก์ด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่เล่นอย่าพลาดเอาโค้ดไปเติมด้วย เราจะได้ของฟรีกันยังไงล่ะ
เอาละครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาพากย์แมตช์สำคัญครับเป็นแมตช์ที่ลูกเพจ KK vs กับลูกเพจใจร้าวครับ ข้อกำหนดคือถ้า KK ชนะ ใจร้าวห้ามเล่น mage 1 อาทิตย์เต็มแต่ถ้า KK แพ้ครับ KK ห้ามเล่น carry 1 อาทิตย์เต็มครับผม ไหนขิงได้ขิงใส่กันหน่อยดิ
ผมก็คิดว่าใจร้าวมันก็แบบใช้นิ้วเท้าเล่นแล้วกันนะฮะ
แน่นะแน่นะกูเอาจริงนะกูเอาจริงนะ
สูสีครับ อ่ะมึงเอาจริงเลยเหรอ
เออกูเอาจริงนะกูเล่นกูเอาจริงหมดนะ
ไม่ขิงกันหน่อยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮียไม่มี
ก็ให้มึงขิงมึงจะมาเอาจริงเลยก็ถึงผมใช้เท้าเล่นผมก็น่าจะชนะอยู่แล้ว
อ่ะงั้นเล่นใช้เท้าเล่นนะมึงใช้เท้าเล่นจริงนะ
โอ้
ไม่กูไม่ใช้ไอ้เหี้ย
ยี่ไม่ใจสัตว์ไม่ใจ
เดี๋ยวผมจะบอกเลขห้องนะครับแล้วถ้า
เฮ้ยมึงไม่ถามให้กูขิงเลยเหรอวะ
เอาโทษใจร้าวขิงหน่อยครับใจร้าวขิงหน่อย
กูไม่คุยกับคนกาก
เย็ดโด
ไปถึงไอ้เป็ดเหรอ
สั้นๆได้ใจเดี๋ยวผมจะบอกเลขห้องนะครับใครอยากอยู่ฝั่ง KK อยู่ข้างบนนะครับใครอยู่ฝั่งใจร้าวอยู่ข้างล่างนะครับพร้อมยังพวกมึงพร้อมยัง
เออ มึงมันจะมีคนอยู่ทีมกูไหมวะเคเล่นอะไรวะเล่นตำแหน่งอะไรวะ
อยากเจออะไรกูอะ
ไอ้
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้
กูอยากเจอออฟมึงอะ
ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมใส่กูแน่นอนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอกจะไปออฟ
โอ้ย มึงแบนตูเลนไอ้กูมีอยู่ตัวเดียว
นี่ไม่ควร
แบนฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนแบนฟอร์เรน ไวโอแบนทำเหี้ยอะไร มึงบ้าไปเลยมึงแบนไวโอมึงเป็น impostor ใช่ไหมกูเจอ impostor แล้ว ไอ้ไม่แบนวะ
จะบอกว่าช่วยแบกผมด้วยเพราะผมเล่นเมดไม่เป็นเหมือนกัน
เฮ้ยไหวคิกซี่คิกซี่เป็นตัวไร้สาระสบาย อ้าวแล้วทำไมไม่ให้อนุชัยเล่น mage ไปอ่ะ
พี่อุชัยบอกก่อนแล้วว่าจะขอล้มผมเลยเกรงใจพี่เขาอะแต่ไม่เป็นไรถ้าผมเล่น
อ๋ออนุชัยเจ้าพ่อลงทุกเพจถูกป่ะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยตำรวจแม่งแรงเหรอวะ ยังไงพี่ก็สู้ไอ้โจ๊กเกอร์ไม่ได้ถูกป่ะ โดน skill ไปดิ ดูสิผมเปิดไมค์ไปขิงมาด้วยโคตรเท่ป่ะเท่ป่ะเหี้ยเท่จริงมารวมตัวมาแล้วรอเพลงก่อนได้มารอป่ะรอป่ะ เคโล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 เตี้ยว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 โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไอ้เชี่ยอันนี้พลาดว่ะอันนี้ประมาทจริงว่ะไม่ถนัดทุกคนไม่ถนัดนะให้ผมมาเล่นตึงๆเนี้ยผมไม่ถนัดนะระวังระวังเดี๋ยวอันนี้เราผมว่ามุมเนี้ยเราเล่นไม่ดีนะเราต้องเปิด map ก่อนเพราะว่าเวเลสมันกระทืบได้นั่นไง
ผมได้หมดผมได้หมดผมได้หมด
It was at this moment that he knew. He fucked up.
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ไอรีลงนะพี่ไอรีลงไอรีลง
ไอ้เหี้ยนี่ตัวกระจอก หรือเปล่าวะ
เฮ้ย
ซูเปอร์แมนมาได้ปะล่ะ
มาอยู่ครับมาอยู่มาอยู่มาอยู่
มาเอามา
พี่เอาพี่เอามันพี่เอามัน
โอ้โหคิดอะไรอยู่คิดอะไรอยู่ มาเคลียร์กลางเราไปออล่างก็ได้เดี๋ยวเราเอาป้อมเลยดีกว่า รีบเคลียร์เลยมา go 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 go
เราเรียกตายครับเราเรียกตาย
ไอ้เชี่ยเพจของจริงไปล่างแล้ว let's go เฮ้ยเอากลางดิเอากลางมีคลิปเอากลางเลยเฮ้ยแต่ต้องไปล่างคนหนึ่งต้องไปล่างคนหนึ่งเฮ้ยยาวเลยเฮ้ยมาเติมหน่อยซุปมาเติมกัน
ปล่อยปล่อยปล่อยเรา เอา ไอรีไอรีไอรีพี่ไม้พี่ไม้ไอรี
เฮ้ยไล่มามันสู้เราไม่หรอก
ในที่เมื่อกี้อ่ะ รับจับไปแล้ว
ไอรีซ้ายไอรีซ้ายครับไอรีซ้าย
เอาได้ปะสู้ฆ่าได้ปะฆ่าได้ปะ
หลัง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 ครับหลังหลัง
เราไม่มีที่เราไม่มีจับแต่ว่า ที่ไม้โลอยู่
ชิบหายละโทษว่ะ เชี่ยอันนี้ผมคอพลาดว่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไอรีแตนตีละเวเลสอยู่ล่างครับข้างบนเล่นได้เวเลสอยู่ล่างข้างบน
มา บน มาแล้วครับผม
มาเดี๋ยวเราคุมบนคุมกลางเนี่ยมาตีป้อม
เล่นได้
อย่ายืนติดกันยืนติดกันอยู่เล่นมา
เฮ้ยเราได้นะพี่เราได้นะ
ได้
สวย
ไอรีไม่ได้เติมไอรีครึ่งหลอดครับ
ยังไม่จับยังไม่จับ
ยังไม่จับยังไม่จับนะ
เล่นได้แค่นี้พี่
ไอ้เชี่ยไปเล็กก็ยังไม่ได้ติดนะ
ไอรีขึ้นไอรีขึ้น
เฮ้ยผมสองข้างน่าจะหาย
เฮ้ยไอ้ที่มานาหมดอารามเคนะ
ตายตาย
เฮ้ยเราเรียกมา
เฮ้ยเราเรียกไม่มานะ
ได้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 
สวยครับสวยครับสวยครับ
สวยสวยได้สวยได้
ใช้นิ้วเท้าเล่นแล้วกันนะฮะ ไอ้เชี่ยเละเทะ
เออมึงจะมาเอาคลิปกับกูเหรอ เดี๋ยวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเปล่าๆไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว late game ทีมมันโหดมาก เฮ้ยซุปไปเล่นบนก็ได้นะเล่นบนก็ได้เดี๋ยวเราสี่คนเล่นล่างมา
ได้ได้ได้ยกอยู่บนเนาะ
โอเคโจ๊กอยู่บนสบายเชี่ยดีซีต้องโซโล่แล้ว
ลำอยู่ลำอยู่ ไม่ได้ล่างอยู่พี่
เออโอเคสวยโถมเอาไอ้นี่มาตัว late game หรอ ไม่ได้ลำหรอก
จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ล่างฟรีนะถอยได้ล่างฟรีนะ
เดี๋ยวพี่ไม้น่าจะ
This feels a lot like hell.
ลากสบายเดี๋ยวผมไปเติมพวก
ตัวมันสู้ไม่ได้เลยอะ
ไป
พี่เทนก่อน
เฮ้ยรอเลี้ยวมารอเลี้ยวมาเราอยู่นี่นะ
ได้ได้ได้อย่าเพิ่งอมเลย
รอเลี้ยวอ่ะ
เอาเพชรออกมาเอาเพชรออกมา
ผมปล่อย
รอเรียกผู้แบกแล้วรอเรียกผู้แบกแล้ว
ได้ผมได้หมดผมได้ผมได้
นะ
ผมได้ครับผมได้สวยั
สวยคร บ
จบจบจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
งดงามงดงามงดงาม
ไม่มีสามทางไม่มีสามทางไม่มีสามทางครับบอกเลยครับ
จบเลยเหรอพี่จบเลย
งดงามครับงดงาม
ยังจบไม่ได้จบเอาขวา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 มา
จบเลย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 
จบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้
ได้ขวาอยู่ได้
แต่คิวได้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 
ขวาอยู่ครับ
จบแล้ว
พี่เกม
นี่ไอ้เหี้ยเพตายไปแล้ว
ถอยถอยถอย
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวพี่เก็บป้อมเกลี้ยงแล้ว
ให้มันรู้ว่านี่ลูกเพจใจร้าว
เออให้มันรู้ไอ้เหี้ยทำมันท้าทำมันท้าลูกเพจกู เย็ดไหม
พี่ไม้พี่เคอยู่ขวาพี่ไม้พี่เคอยู่ขวา
โอเคโอเคโอเค
จับตายเลย
ถ้าผม
โอ้โดนล้อ
อันนี้โยนอันนี้โยนละอันนี้โยนละอันนี้โยนละ แปลบัฟมันก่อนแปลบัฟมันก่อนเดี๋ยวแพ้ไม่ได้นะไอ้เหี้ยแพ้นี่มันล้อกูเป็นเดือนเลยนะเป็นปีด้วยไอ้เหี้ยไปถึงเดือน
ไม่โยนไม่โยนไม่โยน
<laughs> มาเดี๋ยวรอซุปดันก่อนค่อยๆเล่นหน่อย
เขาน่าจะ รอแล้วอะ
เฮ้ยซิปรุ่นเหรอ
เฮ้ยพี่ใส่บอลพี่ใส่บอลจับพี่ใส่บอลจับพี่ใส่บอลจับ
เขาจับแล้วเขาจับแล้วเขาจับแล้ว เฮ้ยผมได้ผมโยนได้เดี๋ยวไปเคผมได้
ผมก็คิดว่าใจร้าวมันก็แบบใช้นิ้วเท้าเล่นแล้วกันนะฮะ
อ่ะแน่นะแน่นะกลัวจริงนะกลัวจริงนะ
สูสีครับ
เดี๋ยวผมไปไล่เวเลสให้ผมไปไล่เวเลสให้
ไม่ต้องไอรีโดโซโล่
พี่
สามทางไหมพี่สามทางไหมสามทางไหม
ไม้เว็บล่างเว็บล่าง
กดอพิมพ์อแล้วพิมพ์อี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 ตัวมึงโกงโอ้ย
พี่ผมขังเวเลสอยู่ผมขังเวเลสอยู่ผมขังเวเลสอยู่
ลอง จบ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  คนที่เขานำมากๆอ่ะเขาไม่เป็นต้องให้โอกาสหรอกเข้าใจปะเพราะยังไงมันก็แพ้
เฮ้ย
ตัวมึงโกง
ตัว โบสามโบสามตัวมึงโกงตัวมึงโกงไอ้สัส
ตัวมึงโกงตัวมึงโกง
ไอ้เหี้ยตัวมึงโกงเกิน
เอ้าไม่งั้นเขาจะมีการแมนไว้ทำไมอ่ะดูดิดูดิทุกคนดูดิดูดิ
โบสามโบสาม โบสามโบสามโบสาม
ไอเคมึงพูดเยอะๆเดี๋ยวกูจะได้ไปตัดขยี้
เวลาแข่งอ่ะมันก็มีโบสามมีโบสาม โบสามโบสาม
ว่าไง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 
ใจเราไม่ใช่มนุษย์อาจจะเราไม่ใช่มนุษย์
บอกแล้วว่าทีมกูอะมันเลทเยอะเกิน มันเลทเยอะเกินแต่มันจะเลือกอ่ะมันจะเล่นอ่ะ
โอ้โหเม็ดเขียว3คนขอร้อง
อยู่ทีมกูหมดเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เอาดูดิเนี่ยถ้าแบบตัวโกงแล้วทำไมไม่เลือกใช่ป่ะเออทำไมหยิบไอรีก่อนดูแบนจี้ผมแต่สุดท้าย
บอกตรง เพจ AK ยังไม่ได้เข้าเลย
ผู้ฮีโร่กูมันเยอะเกิน
เพจใจร้าวหมดเลยมึงคัดสี่คนของมึงมาเลยแล้วกูคัดสี่คนของมึงมาเลยดีกว่า
เฮ้ยเป็ดดูดิเป็ดมึงคิดว่าไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มี
คิดว่า
ไอ้
คนทีมกูเลย
ให้ไปหนึ่งให้คนภาควิเคราะห์ก่อน
ผมคิดว่าตอนก่อนแข่งเราคุยกันชัดเจนแล้วนะครับ
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
ไอ้เป็ดมันดูไม่ได้มึงดูฮีโร่ดิมองจากดาวอังคารกูยังรู้เลยว่ามันสู้ไม่ได้
เป็ ด กูจะทดแทนส่วนมึงกูจะขยี้แม่งแบบยับยับแบบยับยับแบบ10 กว่ารอบแบบปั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 บ
เฮ้ยเคห้ามเล่น carry 1 อาทิตย์นะเว้ย
เออ
ไอ้เหี้ยฮีโร่มันสู้ไม่ได้แล้ว
เอาเค ไม่เป็นไรเค
คนดูกูก็ไม่ได้เข้าเลยสัตว์
ถ้ามึงจะ เรียกว่าไม่กล้ารักษาคำพูดก่อหน้าคนดูประมาณ
เอางี้
2,000 คนมึงก็เอาเลย <laughs> งั้นในฐานะนักพากย์ของมึงมึงบอกสิว่าทำไมฮีโร่กูถึงหลุดเยอะ
เอาก็ตอนแรกมึงฟังกูนะตอนแรกกูบอกว่าให้มึงไปจัดทีมกันมาแล้วมึงก็บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาใครเข้าทันก็ตามนั้นเดี๋ยวผมจะบอกเลขห้องนะครับใครอยากอยู่ฝั่ง KK อยู่ข้างบนนะครับใครอยู่ฝั่งใจร้าวอยู่ข้างล่างนะครับ
แล้วไอ้เคมึงรู้เนี่ยเป็นลูกเพจกูพอแพ้มึงเป็นลูกเพจกูถ้ามึงชนะมึงก็บอกเป็นลูกเพจมึงเป็น impostor ใช่ไหมกูเจอ impostor แล้วไอ้
ไม่มีคนที่กูรู้จักเลยในเนี้ย
แล้วกูรู้จักที่ไหนกูไม่รู้จัก
มันว่าไอ้เหี้ยกูเคยกดแบนแค่ตัวแรกตัวเดียวไอ้สัตว์กูแบนทูเลนไอ้เหี้ย
เอ้ากูไม่ได้แบนตัวหนึ่ง
ทำไม มึงต้องได้แบนตัวเดียว
ซูเปอร์แมนหลุดมึงไม่หยิบเองมึงไปหยิบไอริ โทษใครอะ
เล่นไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยให้กูทำยังไงอะ บอกแล้วว่าตัวมันเลทนะทุกคนมันสู้ไม่ได้นะ
flicker ulti กูก็ไม่ตาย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  เหม็นนะไอ้เป็ดเป็นคนแพ้ไอ้เป็ดเป็นคนแพ้ไอ้เป็ดมึงได้พูดใจเราไม่ใช่มนุษย์ป่ะเนี่ย
เมื่อกี้ไม่ใช่ลูกเพจผม
ไอ้กู พูดสองรอบเลย
เดี๋ยวกูไปตัดมาใส่โอเคป่ะตัดมาใส่โอเคป่ะอุ้ยออก
กูบอกเลยแล้ว
ของกันเวทด้วย
เฮ้ย
กรรมการอธิบายซิว่าผลของคนแพ้ต้องโดนอะไร
สำหรับคนที่แพ้นะครับตามการเดิมพันที่เดิมพันไว้นะครับคือ KK จะไม่เล่น carry 1 อาทิตย์ครับผม
ก็คือ
ไอ้ละไอ้เหี้ยเลย
วันนี้คือวันที่7นะผมก็คือจะ1 2 3 4 5 6 7ไอเคจะเล่น carry ได้ต่อเมื่อถึงวันที่14ครับกูบอกแล้วตอนแรกก็บอกให้แบนเอลสูตัวเดียวไม่เอาไอ้เหี้ยห้าวจะแบน mage กู
เดี๋ยวเราครบอาทิตย์หน้าก่อนอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกูเดิมพันใหม่1 เดือน
ไม่เล่นแล้วกูเดี๋ยวกูลบเพื่อนมึงแล้วกู
แป โดน
unfriend เฟซบุ๊กมึงเลยเหี้ยไม่เล่นแล้ว